บทที่127ข้าคิดว่าพระชายาก็เป็นคนที่รักความถูกต้องผู้หนึ่งเช่นกันแต่นึกไม่ถึงว่าข้าจะมองผิดไป รอยยิ้มบนใบหน้าเย็นเฉียบขึ้นฉับพลันในดวงตาเปล่งประกายเย็นชาอย่างไม่แน่ใจหนานหลันกำลังโมโหเดือดดาลถึงขีดสุด องค์หญิงมองผิดไปจริงๆอินเฉียนเมิ่งมีหรือจะมองแผนยุขุนพลของหนานหลันไม่ออกน่าเสียดายที่แผนพวกนี้ใช้กับอินเฉียนเมิ่งไม่ได้ผลสักอย่างภายใต้เปลือกนกที่เรียบเฉยคือหัวใจอันสุขุมเยือกเย็นนอกจากชูเฟยเหยาที่เข้ามายึดครองหัวใจทั้งดวงของนางอย่างเผด็จการแล้ว ในโลกนี้ก็มีน้อยคนนักที่สามารถทำให้นางแสดงสีหน้าอารมณ์ต่างๆได้ หนานหลันนึกไม่ถึงว่าคนอย่างอินเชียนเมิ่งช่างไม่รู้ร้อนรู้หนาวจริงๆไม่ว่าอะไรก็ไม่กลัวเกรงทั้งสิ้นเป็นเพราะนางไร้ซึ่งความปรารถนาในลาภยศสรรเสริญหรือเพราะเหตุใดกันแน่ ทันใดนั้นในดวงตาที่หนานหลันมองไปทางอินเชียนเมิ่งก็เต็มไปด้วยแววสงสัยไม่เข้าใจว่าแท้จริงแล้วในใจชายาฉูอ๋องผู้นี้มีแผนการเช่นไรกันแน่ พระชายาไม่กลัวข้าลงมือกับคนที่อยู่ในวังผู้นั้นหรือ หนานหลันพลันสะบัดแขนเสื้อลุกยืนขึ้นในชั่วพริบตาจ้องกดดันอินเชียนเมิ่งด้วยสายตาแฝงความเย็นชาและข่มขู่ แต่อินเชียนเมิ่งกลับลุกขึ้นอย่างหน่วยนาดแสดงความสูงส่งของพระชายาออกมาอย่างไม่มีปิดบัง องค์หญิงหมายถึงแม่ทัพหูเว่ยหรือถึงแม้แม่ทัพหูเว่ยจะอายุมากไปสักหน่อยแต่ก็สมกับเป็นชายชาตรีหากองค์หญิงต้องการข้าเชื่อว่าแม่ทัพหูเว่ยจะต้องยินยอมพร้อมใจแน่นอนซ้ำยังสามารถคลี่คลายความเข้าใจผิดระหว่างสองฝ่ายได้อย่างง่ายดายอีกด้วย ช่างเป็นเรื่องมิ่งมงคลโดยแท้ เจ้า นานหลันเคยคิดเสียที่ไหนกันว่าอินเชนเมิงจะพูดจาเฉยชายเหลวไหลเก่งเช่นนี้ทั้งที่รู้ตนเองหมายถึงชูอ๋องแต่กลับเบนไปหอกไปยังหลีซินที่มีแต่เนื้อกระด้างกระด้างเต็มไปหมดเพลิงโทสะที่สะกดอยู่ในหัวใจปรากฏชัดบนใบหน้านางทันใดนางหรี่ดวงตาพางจ้องดวงหน้างามแฉลมอันเยือกเย็นของอินเชียนเมิง จากนั้นผ่อนน้ำเสียงลงแล้วเอ่ยเสียงแผ่วเบา ชูอ๋องเป็นคนหล่อเหลาสง่างามอีกทั้งในมือยังกุมอำนาจทางทหารเอาไว้ ทว่าข้างกายเขากลับมีชายาเอกเพียงแค่คนเดียวน่าเสียดายจริงๆพระชายาท่านลองคิดดูสิถ้าหากเสด็จพ่อของข้าต้องการให้ชูอ๋องรับข้าเป็นชายาเอกเพียงหนึ่งเดียวพระชายาจะเป็นอย่างไรต่อไปเล่า ได้ยินเช่นนั้นใบหน้าอิ่งหยาและหยวนตงซึ่งอยู่ในห้องก็แสดงความเดือดดาลออกมาทันใดองค์หญิงหนานซินผู้นี้ทำเกินไปแล้วจริงๆวันนี้ไม่เพียงแต่บีบคั้นพระชายาให้รับปากช่วยเหลือนางหลังจากพระชายาปฏิเสธก็ยังพูดจาข่มขู่ยิ่งกว่านั้นยังคิดหาวิธีเช่นนี้มาบีบบังคับจนถึงขั้นปองร้ายพระชายาอีกคนจิตใจโฉดชั่วแบบนี้ไม่น่าแปลกใจที่นางจะตกอยู่ในสภาพถูกผู้สำเร็จราชการกดหัวเอาไว้ เพียงแต่คำข่มขู่เช่นนี้อินเชียนเมิ่งเคยพบเจอจนชินแล้ว ต่อหน้าก็ไหเทียน ต่อมาก็ชีหลิงเอ๋อมีผู้ใดบ้างที่เบื้องหลัง ไม่ได้มีทรัพย์มากมายมหาศาลในมือกุมอำนาจล้นฟ้า เมื่อเทียบกันแล้วหนานหลันสู้ไม่ได้เลยสักนิด เสียงถอนหายใจเบาๆ ดังพลอดออกมาจากกลีบปากอ่อนนุ่มของอินเชียนเมิ่ง มองหนานหลันด้วยสายตา แล้วคนภาวเวทนาก็จะเอ่ยปาก องค์หญิงสิ้นไร้ไม้ตอกจนถึงขั้นขายเรือนร่างแล้วหรือ สิ้นเสียงอินเชียนเมิ่งก็สั่งกับอิงหยาที่อยู่อีกด้าน ข้าเหนื่อยแล้ว ส่งแขก หนานหลันมองแผ่นหลังของอินเชียนเมิ่งใบหน้าเขียวคล้ำนางไม่เชื่อว่าหากตนเองใช้แผ่นดินเป็นสินเดิมแล้วยังจะพิชิตใจของฉู่เฟยหยางไม่ได้อีกหรือ เมื่อคิดได้ทางนั้นหนานหลันก็พานางกำนัลหันกายเดินจากไปอย่างกระฟัดกระเฟียด อินชินเมิ่งเดินกลับมาที่ห้องหยิบม้วนหนังสือที่วางเอาไว้บนโต๊ะเมื่อครู่นี้มา จากนั้นตะแคงบนตั่งไม้ไผ่อ่านเนื้อหาในตอนนั้นต่ออย่างออกรสออกชาติ แต่บรรดาสาวใช้ข้างกายอินเชียนเมิ่งกลับร้อนใจดังไฟลนโดยเฉพาะหลังจากมู่ชุนได้ยินคำอากาศคร่าของหนานหลันผู้นั้นจากปากของอิงหยาและหยวนตงทั้งสองนางก็ยิ่งเดินเข้ามาในห้องอย่างร้อนรนกระวนกระวายโยนหัวคิ้วย่อตัวลงข้างๆตั่งไม้ไผ่กล่าวอย่างว้าวุ่นใจ พระชายาองค์หญิงผู้นั้นทำเกินไปแล้วนะเจ้าคะ นึกไม่ถึงว่านางจะมีความคิดเช่นนี้ช่างน่าไม่อายจริงๆมีผิดเจ้าค่ะเมื่อเห็นมั่วชุนกล่าวขึ้นอิงหยาก็สำทับตามด้วยเช่นกันส่วนหยวนตงถึงแม้จะไม่ได้เปิดปากแต่ก็พยักหน้าเล็กน้อยอินเชียนเมิ่งเห็นว่าการอ่านหนังสือของตนถูกขัดจังหวะจึงถอนหายใจเบาๆสาวใช้ที่จงรักภักดีเหล่านี้นี่นะฮองเต้ไม่ร้อนใจแต่ขันทีเป็นเดือดเป็นร้อนแทนจริงๆไม่เห็นหรือว่านางยังอยู่สุขสบายดีอินเชียนเมิ่งวางหนังสือเอาไว้ตรงหน้าอกก่อนจะยิ้มบางๆพลางเอ่ยวางใจเถิดเสน่ห์ของนางไม่ได้มากมายขนาดนั้นพวกเจ้าคิดว่ารูปโฉมของนางเหนือกว่าองค์หญิงเหอซุ่นหรือว่าพลังอำนาจของนานซินเอาชนะเป่ยฉีได้ ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าท่าทางโกรธแค้นบนใบหน้าของสาวใช้เหล่านั้นก็ค่อยๆสงบลงเล็กน้อยทั้งสามมองหน้ากันครู่หนึ่งจากนั้นก็อดหัวเราะด้วยความกระดากอายไม่ได้รู้สึกเก้อเขินอยู่ไม่น้อยเอาละทางข้าไม่ต้องการคนปฏิบัติแล้วพวกเจ้าออกไปพักผ่อนกันข้างนอกเถิดสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่ามารบกวนการอ่านหนังสือของนางสาวใช้ทั้งสามเห็นว่าอินเชียนเมิ่งมีสีหน้าเป็นปกติจริงๆจึงยอมเดินออกไปจากห้องเมื่อเห็นว่าในห้องกลับคืนสู่ความเงียบสงบในที่สุดอินเชียนเมิ่งจึงยกม้วนหนังสือขึ้นหมายจะอ่านต่อไปทว่าในหัวสมองกลับอดคิดถึงวาจาสุดท้ายของหนานหลันไม่ได้ทำให้อินเชียนเมิ่งกระดกมุมปากอย่างไม่อาจควบคุม เหตุผลที่นางเผากับมู่ชุนเมื่อครู่นี้เป็นเหตุผลที่เล็กน้อยจนไม่ควรค่าจะกล่าวถึงที่สุด ถ้าหากคิดดูจริงๆแล้วก็ตนเองไม่ได้มีรูปโฉมงามไปกว่าไหเทียนฐานะก็เทียบกับชีหลิงเอ๋อไม่ได้เพียงแต่สามคนนี้กลับใช้วิธีผิดแล้วบุรุษอย่างชูเฟยหยางไหนจะสนใจเกียรติยศที่สตรีนำมาให้เขาคนที่คิดว่าข้อเสนอคือความรักเหล่านั้นใช้วิธีที่โง่เขลาที่สุดกับบุรุษที่เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีอย่างชูเฟยหยางจึงไม่แปลกใจที่แต่ละคนจะพ่ายแพ้ยับเยินปานนั้นอินเฉินเมิ่งส่ายหน้าก่อนจะเบนสายตาไปที่ตัวอักษรบนมือหนังสืออีกครา แสงจันทร์กระจ่างไร้ขอบเขตสิ้นสุดชูเฟยหยางถูกรั้งตัวให้อยู่กินอาหารในวังทั้งสองแคว้นเจรจากันอย่างเคร่งเครียดมาตลอดทั้งวันแล้วทว่ายังไม่พูดจาถึงประเด็นสำคัญหนานอี้จินเอาแต่หยุดหัวข้อสนทนาอยู่กับปัญหาที่ดีซินลุกล้ำแคว้นหนานซินส่วนชูเฟยหยางกับเบนประเด็นสนทนาไปที่หัวข้ออ่อนไหวที่ว่าการเมืองภายในของหนานซินส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชายแดนเมืองโยโจของซีชูทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันไม่ยอมหยุดจนฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ซึ่งทรงพักผ่อนอยู่ในตำหนักในรับสั่งให้คนนำอาหารเย็นมาส่งให้ ท่านอ๋องพวกเรากินอาหารกันก่อนเถิด หนานอี้จิ้นเปลี่ยนท่าทีจากที่ไม่ยอมอ่อนข้อใดๆเมื่ออยู่บนโต๊ะเจรจามาเป็นแยมยิ้มสุภาพนุ่มนวลทำท่าผายมืออย่างมีมารยาทเชิญชูเฟยหยางไปกินอาหารที่ตำหนักปีกข้าง ถึงเวลานี้แล้วหรือนี่ ชูเฟยหยางเองกระเปลี่ยนท่าทียึดมั่นในเหตุผลของตนยามอยู่ต่อหน้าขุนนางของหนานซินเมื่อครู่นี้เช่นเดียวกันเขาคลี่ยิ้มอบอุ่นราวกับอาบไล้ด้วยสายลมแห่งวสันตฤดูยามประนีประนอมกับหนานอี้จิ้นอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนจากนั้นจึงเดินเข้าไปในตำหนักปีกข้างก่อน เพียงแต่คนที่นำอาหารเย็นมาส่งกลับเป็นองค์หญิงหนานหลันแห่งแคว้นหนานซิน หนานหลันคารวะท่านอ๋องเสด็จอา นางสั่งให้เหล่านางกำนัลจัดวางชามให้เรียบร้อยหลังจากได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินใกล้เข้ามาหนานหลันในชุดกระโปรงยาวสีฟ้าน้ำทะเลก็ว่าเส้นโค้งอันงดงามกลางอากาศก็จะเอ่ยยิ้มยิ้มพร้อมกับยอบกายคำนับทั้งสองอย่างอ่อนช้อย องค์หญิงไม่ประทับอยู่ในตำหนักใน ผมอยู่ที่ฝ่ายหน้าได้อย่างไร หนานอี้จินมองหนานหลันที่บรรจงแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างประณีตกลบึงดวงตาจึงแฝงด้วยรอยยิ้มมองเห็นประกายเยียบเย็น หาได้ไว้หน้าหนานหลันเพราะว่านางเป็นองค์หญิงไม่หนานหลันมีฐานะไปถึงองค์หญิงแห่งแคว้นหนานซินควรจะประทับอยู่ในตำหนักในมิใช่โผล่หน้าตาออกมาอย่างในตอนนี้ฉันยังเกิดความคิดไม่ถูกทำนองคลองธรรมกับฉูเฟยหยางอีกหนานหลันทนเห็นหนานอี้จิ้นสนทนาตัวต่อตัวกับฉูเฟยหยางตลอดทั้งวันไม่ได้แม้เรื่องที่ทั้งสองเจรจาพูดคุยกันจะเป็นราชกิจของสองแคว้นแต่หนานหลันรู้จักฝีมือของหนานอี้จิ้นดียิ่ง เกรงว่าหากติดสถานะศัตรูออกไป ชูอ๋องคงเกิดความเคารพนับถือในตัวหนานอี้จิ้นเช่นกัน นี่คือสิ่งที่หนานหลันไม่อยากเห็นมากที่สุด แม้ว่าชูอ๋องไม่สามารถเป็นพันธมิตรของนางได้ แต่นางก็จะไม่ยอมให้หนานอี้จิ้นแย่งชูอ๋องไปได้เด็ดขาด รอยของที่มุมปากงามสง่าไร้ที่ติ หนานหลันไม่ได้แสดงสีหน้าประดักประเดิดเพราะวาจาของหนานอี้จิ้น แต่กลับเดินเข้าไปสองสามก้าวอย่างงดงามเรียบร้อยแทน คลี่ยิ้มพลางเอ่ยอธิบาย เสด็จพ่อพระวรกายมิสู้ดีซ้ำยังเป็นห่วงว่าเสด็จอากับชูอ๋องจะยุ่งอยู่กับงานราชกิจจนลืมกินอาหาร จึงรีบรับสั่งให้หนานหลันมาแทนพระองค์ เสด็จอาคงไม่ถือสาโทษหนานหลันกระมัง หนานหลันพลันเปลี่ยนหัวข้อบทสนทนา ทันใดนั้นทำให้คนคิดว่านางเพียงแค่ได้รับพระบัญชาจากฮ่องเต้เท่านั้น แม้แต่หนานอี้จิ้นก็มิอาจตำหนิติเตียนนางด้วยเรื่องนี้ได้ ชูเฟยหยางกลับกวาดสายตามองหนานหลันแวบหนึ่งอย่างเย็นชา ถึงเขาจะอยู่ในวังตลอดทั้งวัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นในที่พักรับรอง เขาถึงขนาดรู้ทุกถ้อยคำทุกประโยคที่นางพูดกับเมิ่งเอ๋อด้วยซ้ำ สตรีแบบนี้จะมาทัดเทียมกับเมิ่งเอ๋อได้อย่างไร ชูเฟยหยางเก็บสายตากลับ เดินผ่านเลยหนานหลันไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยไร้อารมณ์ ก่อนจะนั่งลงพร้อมๆกับหนานอี้จิ้น ต่อจากนั้นถึงจะเป็นเหล่าขุนนางข้างหลังของพวกเขา ทั้งสองนั่งลงอย่างระมัดระวัง ทิ้งให้หนานหลันยืนอยู่ในตำหนักปีกข้างแต่เพียงผู้เดียว หนานอี้จิ้นหยิบตะเกียบข้างๆยกขึ้น คีบอาหารที่ตนเองชอบซึ่งอยู่ใกล้ๆใส่ปาก วันนี้ท่านอ๋องอยู่กินอาหารในวัง พระชายาคงเหงาเป็นแน่ ตอนกลางวันผู้สำเร็จราชการสั่งให้คนนำผลไม้สดไปมอบให้ อีกทั้งองค์หญิงยังเสด็จไปอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงาให้เมืองเอ๋อด้วยพระองค์เอง วันนี้เมืองเอ๋อคงมีความสุขมากทีเดียว ชูเฟยหยางวางถ้วยชาในมือลงทว่าหาได้กินอาหารได้รสตรงหน้าไม่ คำตอบที่คล้ายกับไม่ได้ตั้งใจของเขาทำให้ทุกคนรู้ว่าถึงแม้ตัวจะอยู่แต่ในวัง แต่เขาก็มีหนทางรู้เรื่องทั้งหมดที่อยากรู้ได้ และไม่ต้องมุ่งคิดหาประโยชน์ใดๆจากเขา หรือว่าหลอกใช้คนข้างกายเขา เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ เมื่อวาจาประโยคนี้กระทบเข้าสู่หูนานหลัน เบื้องลึกหัวใจตั้งแต่เดิมหนาวสะท้านเพราะสายตาเย็นเยียบของฉู่เฟยหยางอยู่แล้ว ยามนี้ยิ่งทวีความลนลานจนทำอะไรไม่ถูก แต่เมื่อเห็นหนานอี้จิ้นผู้โอหัง นานหลันกลับกำมือทั้งสองข้างที่ใต้แขนเสื้อแน่น ระบายยิ้มพลางเดินลงมาจากข้างโต๊ะ กล่าวเสียงละมุน พระชายามีความอดทนดียิ่ง ถึงกับสามารถอยู่แต่ในห้องตลอดทั้งวันได้ แม้จะเงียบสงบ แต่ก็ออกจะอุดอู้อยู่บ้าง หากท่านอ๋องไม่ถือสา ข้านั้นสามารถไปอยู่เป็นเพื่อนพระชายาได้ ถึงอย่างไรพระชายาก็เป็นแขกผู้มีเกียรติของหนานซุนเรา พวกเราจะละเลยต่อพระชายาได้อย่างไร พูดจบดวงตาของนานหลันก็ผิดมองไปทางชูเฟยหยาง นางเพิ่งจะตระหนักว่าชูอ๋องผู้นี้รูปโฉมหล่อเหลางดงาม หาผู้ใดเปรียบจริงๆก่อนหน้านี้ตนเองเข้ามาใกล้ชิดกับชูเฟยหยางเพราะอำนาจที่อยู่ในมือเขา แต่พอได้มองจากระยะใกล้เช่นนี้ ชูเฟยหยางสมกับเป็นบุรุษรูปงามผู้หนึ่งโดยแท้ ใบหน้าด้านข้างที่ราวกับรูปลักษณ์สลัก แสดงให้เห็นถึงความหนักแน่นเด็ดเดี่ยวของบุรุษเพศ แววตาล้ำลึกชัดฉาย ปากกายจางๆ ริมฝีปากที่กระดกเล็กน้อย ยิ่งเผยเสน่ห์เหลือไหลออกมา แม้แต่หนานอี้จิ้นซึ่งได้รับขนานนามจากสตรีแคว้นหนานซินให้เป็นบุรุษรูปงามอันดับหนึ่งเกรงว่าคงต้องพ่ายแพ้เมื่ออยู่ต่อหน้าชูเฟยหยาง ทว่าสายตาของชูเฟยหยางกลับมองตรงไปเบื้องหน้าอย่างเฉยเมย ผ่านไปพักใหญ่กว่าจะเอ่ยขึ้น เมืองเอ๋อชอบความสงบ และข้าก็ไม่อยากให้นางเหน็ดเหนื่อยเกินไปเช่นกัน แค่วาจาสั้นๆง่ายๆ เพียงแค่ประโยคเดียว ก็ดับจุดประสงค์แอบแฝงของหนานหลันลงโดยพลัน และทำให้ทุกคนรู้ถึงใจทนุถนอมที่เขามีต่ออินเฉียนเมิ่งได้ ไฉนท่านอ๋องถึงไม่กินอาหารเล่า หรือว่าอาหารหนานซินของพวกเราไม่ถูกปาก นานหลันจับจ้องใบหน้าด้านข้างของฉูเฟยหยางตาไม่กระพริบ หวังว่าการเอ่ยเสียงของตนจะทำให้ฉูเฟยหยางหันมามองสบตานาง ผู้สำเร็จราชการ วันนี้ข้าเหนื่อยแล้ว ขอตัวกลับที่พักรับรองก่อน ส่วนเรื่องของแม่ทัพหูเว่ยพรุ่งนี้เราค่อยปรึกษาหารือกันอีกที แต่จู่ๆฉูเฟยหยางกลับลุกขึ้นอย่างกระทันหัน ก่อนจะหันกายเดินออกจากตำหนักปีกข้างไป หนานอี้จิ้นไม่มีกระจิตกระใจกินอาหารเช่นกัน จึงรีบลุกตามฉูเฟยหยาง และส่งเขาออกจากตำหนักปีกข้างอย่างมีมารยาท หนานหลันมองดูฉูเฟยหยางที่ค่อยๆเดินห่างไกลออกไปทุกขณะ ในตาที่อดทนอดกลั้นมาครึ่งวัน ปรากฏความปรารถนาอยากจะครอบครองในทันใด ฉูเฟยหยาง เจ้าคิดว่าหนานซินคือซีชูหรือ มิใช่ว่าเรื่องทุกอย่างจะทำได้ตามใจชอบหรอกนะ หนานหลันสั่งให้นางกำนันยกอาหารเย็นออกไปจากนั้นก็ก้าวเท้าเดินไปยังตำหนักบรรทมของฮ่องเต้เฟิ่งชิงตี้ ฉูเฟยหยางควบม้าฮอดตะบึงกลับมายังที่พักรับรอง ภายในที่พักรับรองยามนี้ เงียบเชียบไร้สรรพเสียง นอกจากทหารลาดตระเวนและองครักษ์ที่เฝ้ายามกะดึก ก็ไม่เห็นเงาร่างของผู้อื่นอีก ตะเกียงสว่างจ้าหนึ่งดวง ม้วนหนังสือหนึ่งม้วน เป็นสองสิ่งที่เตรียมไว้ในยามที่อินเฉียนเมิ่งรอคอยฉูเฟยหยาง ยามนี้เห็นนางนอนตะแคงอ่านหนังสืออยู่บนตั่งไม้ไผ่ ในดวงตาฉูเฟยหยางก็ทอประกายตำหนิติเตียน ฝีเท้าจ้ำเอ้าเร็วขึ้นทันที เพียงชั่วพริบตาเดียวก็มาถึงตรงหน้าอินเฉียนเมิ่ง ยื่นมือไปดึงม้วนหนังสือในมือนางออก กล่าวด้วยน้ำเสียงเจือแววปวดหัวใจ อ่านหนังสือแบบนี้ได้ที่ไหนกัน ระวังจะเสียสายตา ในขณะที่เอ่ยพูดม้วนหนังสือม้วนนั้นก็ถูกฉูเฟยหยางวางเอาไว้บนโต๊ะเล็กซึ่งอยู่อีกด้าน ต่อมาก็เห็นเขาย่อตัวลง พิจจ้องภรรยาคนงามที่ไม่ได้เห็นหน้ามาตลอดทั้งวัน แย่จริงกำลังอ่านถึงตอนสำคัญท่านกลับแย่งหนังสือข้าไปเสียได้ อินเชนเมิ่งขมวดคิ้วงามมุ่นริมฝีปากแดงอันอ่อนนุ่มบูขึ้นเล็กน้อยคิดจะยื่นมือออกไปแย่งหนังสือม้วนนั้นด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์ฉูเฟยหยางรีบคว้าม้วนหนังสือม้วนนั้นเอาไว้ตรงอกทันทีอินเชียนเมิ่งพุ่งเข้าใส่ม้วนหนังสือนั้นอย่างไม่ได้คิดอะไรมากแต่ไม่คาดกลับถูกฉูเฟยหยางกอดเข้าเต็มรัก ไม่ได้กอดเจ้าอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว เสียงพ่นลมหายใจด้วยความพึงพอใจดังรอดออกมาจากมุมปากที่ยกขึ้นน้อยๆต่อมาก็โอบอินเชียนเมิ่งเดินมายังข้างโต๊ะเปิดผ้าตวนที่คลุมอยู่บนถ้วยชามออกแล้วนั่งลงอินเชียนเมิ่งส่ายหน้ายิ้มยิ้มวางหนังสือในมือลงบนโต๊ะหยิบตะเกียบตรงหน้าขึ้นมาคีบผักให้ฉูเฟยหยางเล็กน้อย ข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านจะไม่กินอาหารในวังคงจะหิวแย่แล้วแน่เลย ฉูเฟยหยางอมยิ้มพลางคีบผักใส่ปากกระทั่งกลืนลงท้องแล้วจึงเอ่ยปากขึ้น หิวแล้วจริงๆด้วย อินเชียนเมิ่งรีบตักน้ำแกงให้เขาแสงเทียนสีเหลืองอ่อนอาบย้อมใบหน้าด้านข้างของนางให้แลดูนุ่มนวลอ่อนหวานมากเป็นพิเศษไร้ซึ่งความเฉียบขาดและสุขุมในยามที่ปะมือกับศัตรูมีความละมุนละไมของอิสตรีเพิ่มขึ้นทำให้จิตใจฉูเฟยหยางกระเพื่อมไหววางตะเกียบในมือลงโดยไม่รู้ตัวมือทั้งสองข้างคว้าเอวบอบบางของอินเฉียนเมิ่งเอาไว้อย่างไม่อาจควบคุมคล้ายกับคิดจะโอบนางเข้าสู่อ้อมกอด อย่าเล่นสิระวังน้ำแกงจะหกเอา อินเฉียนเมิ่งตักน้ำแกงให้เขาเต็มถ้วยอย่างใจจดใจจ่อก่อนจะวางเอาไว้ตรงหน้าเขาอย่างระมัดระวังดวงตาทั้งสองจ้องมองฉูเฟยหยางแน่วนิ่งรอดูเขาดื่มน้ำแกงลงไปฉูเฟยหยางไม่มีทางเลือกได้แต่ชักมือกลับอย่างจำใจยกถ้วยน้ำแกงตรงหน้าขึ้นดื่มรวดเดียวจนหมดเกลี้ยงก่อนจะเอ่ยปากถามว่า วันนี้หนานหลันมาที่นี่หรือ อินเชียนเมิ่งคีบอาหารที่ย่อยง่ายๆให้ฉูเฟยหยางหลังจากได้ยินวาจาเขาก็พยักหน้าเล็กน้อยพูดขึ้นอย่างช่ำชาว่า นางมาที่นี่แต่ดูเหมือนนางจะไม่ยอมถอดใจทว่านิสัยแบบนั้นแค่ถูกคนยั่วยุนิดเดียวก็ระเบิดโทสะแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นักเก็บอารมณ์สู้แม่นมของหนานอี้จิ้นก็ไม่ได้ ได้ยินดังนั้นฉูเฟยหยางก็อดกระดกริมฝีปากคลี่ยิ้มไม่ได้ในดวงตาสีดำสนิทที่อ่อนโยนราวกับสายน้ำฉาดฉายแววโหดเหี้ยมต่อผู้ที่บังอาจรบกวนการพักผ่อนของภรรยาตนหลังจากนั้นเขาจึงเอ่ยขึ้นว่า หนานอี้จิ้นหาใช่คนโง่เขลาตอนอยู่ในราชสำนักวันนี้ข้าดูออกว่าคนผู้นี้มีความคิดความอ่านละเอียดรอบคอบทั้งยังเจ้าเล่ห์รับมือยาก หากไม่ได้เกิดในแคว้นหนานซี่เล็กๆแห่งนี้แต่เกิดในซีฉูหรือเป่ยฉี เกรงว่าคงยิ่งใหญ่เกรียงไกรกว่านี้มาก อีกทั้งดูจากวิธีการปฏิบัติงานของเขาแล้วหาใช่คนชักช้าร่ำไรบ่าวรับใช้ในเชิงของเขาก็คงไม่แตกต่างกันมากกระมัง ส่วนหนานหลันผู้นั้นยังอ่อนหัดกว่ามากโขแค่คำพูดไม่กี่คำก็ทำให้นางเปิดเผยสิ่งที่คิดอยู่ในใจออกมาได้แล้ว ยังคิดจะแย่งอำนาจจากมือหนานอี้จิ้นกลับมาให้หนานหงเย่อีกช่างเป็นคนโง่นละเมอโดยแท้ อาศัยแค่กำลังนางคนเดียวอาจจะไม่มีทางสำเร็จโดยเหตุนี้นางจึงต้องหากำลังเสริมจากภายนอกอย่างแข็งขันถึงขนาดเดิมพันความสุขทั้งชีวิตของนางเพื่อกำลังเสริมนี้อย่างไม่นึกเสียดาย อินเฉียนเมิ่งยิ้มบางๆพลางกล่าวพอนึกถึงคำประกาศของนานหลันเมื่อตอนกลางวันก็รู้สึกว่าน่าขันอยู่บ้างคนที่ชอบใช้อารมณ์มักจะทำการตัดสินใจที่ทำให้ตนเองต้องนึกเสียใจในภายหลังและแม้นานหลันจะไม่ใช่โง่เขลาแต่ก็ไม่ได้ฉลาดปราดเปรื่องเท่าไหร่นัก เห็นชิวเฟยหยางดื่มน้ำแกงหมดแล้วอินเชียนเมิ่งจึงยกชกถั่วเขียวที่ตักเอาไว้เรียบร้อยตั้งแต่แรกแล้ววางตรงหน้าเขา หนานซินอากาศร้อนอบอ้าวกินถั่วเขียวคลายร้อนสักหน่อยเถิด ส่วนชิวเฟยหยางนั้นไม่ว่าอินเชียนเมิ่งให้เขากินอะไรเขาก็กินอันนั้นไม่มีความไม่พอใจแม้แต่เศษเสี้ยวกินอย่างอร็ดอร่อยสำราญ แต่อย่างไรข้าก็รู้สึกแปลกๆอยู่บ้างฮองเต้เฟิงจิงตี้มีได้พระพลานามัยอ่อนแอแค่วันสองวันสักหน่อยหนานอี้จิ้นก็ไม่ได้แผ่อำนาจแค่วันเดียวคืนเดียวเสียเมื่อไหร่อีกอย่างองค์รัชทายาทก็ยังทรงพระเยาว์ไม่มีอันใดให้ต้องหวาดกลัวแต่เหตุใดหนานอี้จิ้นจึงยินยอมเป็นเบี้ยร่างของฮ่องเต้เฟิงจิงตี้มาเนิ่นนานหลายปีถึงเพียงนี้เล่า ถ้าหากเขามีใจคิดจะขึ้นเป็นกษัตริย์จริงๆไหนเลยจะรอโอกาสให้โอรสธิดาทั้งสองของฮ่องเต้เฟิงจิงตี้เติบใหญ่ ชวนให้คนขบคิดนับร้อยนับพันครั้งก็ยังไม่เข้าใจจริงๆเฉินอ๋องแห่งแคว้นซีชูพลาดโอกาสขึ้นครองบัลลังก์เนื่องจากยังเยาว์วัยหลายปีมานี้เขาก็อยู่เติดให้เฟยต้องใช้ชีวิตภายใต้พระเนตรของฮ่องเต้อี้เฉียนตี้อย่างระหวาดระแวงบัดนี้เขาปีกกล้าขาแข็งจึงได้มีใจคิดก่อกบฏแต่ไฉนหนานอี้จิ้นถึงละทิ้งโอกาสดีๆเช่นนี้และยังรอให้หนานหลันกับหนานหงเยี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่อีกเล่า อินเชียนเมิ่งเอ่ยถึงปัญหาข้อนี้ฉูเฟยหยางก็กินอาหารเสร็จพอดีเขาหยิบผ้าเช็ดหน้าที่อยู่ข้างๆเช็ดมุมปากให้สะอาดหลังจากดื่มน้ำชาไปครึ่งถ้วยฉูเฟยหยางก็พ่นลมหายใจออกมาอย่างสุขสบายจากนั้นจึงเอ่ยว่า ฮ่องเต้เฟิงจิงตี้ สามารถประทับอยู่บนบัลลังก์มังกร ได้อย่างมั่นคงภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ คิดดูแล้วคงไม่ใช่คนธรรมดาหรอกระดับความเก่งกาจของคนมักไม่ได้มีความสัมพันธ์โดยตรงกับสภาพร่างกาย ถึงอย่างไรราษฎรชาวหนานซินก็คิดไว้แล้วว่าฮ่องเต้เฟิงจิงตี้เป็นฮ่องเต้ของพวกเขา และเขาเองก็แต่งตั้งหงเยี่ยเป็นรัชทายาทตั้งแต่เนิ่นๆอย่างชาญฉลาดแม้หนานอี้จิ้นคิดอยากจะช่วงชิงบัลลังก์ แต่เขาก็ยังต้องคิดถึงใจภักดีจากปวงประชาไม่เช่นนั้นหากได้บัลลังก์มาแล้วแต่กลับสูญเสียความมั่นใจจากราษฎร ประชาชนต่อต้านเขาเกรงว่าคงไม่ได้มีชีวิตอยู่ดีมีสุขหรอก นอกจากนี้ถึงหนานซินจะเล็กแต่ก็มีสถานที่ที่ไม่เลวแห่งหนึ่งสามารถผลิตข้าวได้มากมายมหาศาลเป็นพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่ง อย่าว่าแต่ซีชูจ้องยึดครองหนานซินตาเป็นมันเลยแม้แต่เป่ยฉีและตงอี้ก็คิดจะสอดมือเข้ามาหาผลประโยชน์เช่นกัน หากหนานอี้จินก่อสงครามโดยพละการทำให้ภายในแคว้นหนานสิ้นระสับระส่าย อาจเป็นการเปิดทางให้อีก3แคว้น พอถึงตอนนั้นอย่าพูดถึงว่าได้เป็นฮ่องเต้เลย แม้แต่ผู้สำเร็จราชการก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ ได้ยินเขาวิเคราะห์เช่นนี้ อินเฉียนเมิ่งก็พยักหน้าตามไม่ได้ ดูจากจุดนี้แล้วหนานหลันผู้นั้นก็ไร้เดียงสาเกินไปจริงๆ ถ้าหากคนที่นางขอร้องในวันนี้ เป็นคนที่มีจิตใจทะเยอทะยาน อยากครอบครองหนานซิ่น นางคงไม่เพียงแต่ต้องชดใช้ด้วยชีวิตตนเอง แม้กระทั่งแผ่นดินของหนานซิ่นก็ยังต้องถูกทำลายด้วยน้ำมือนางเช่นเดียวกัน พูดถึงตรงนี้ หัวใจของอินเชียนเมิ่งพลันกระจ่างแจ้ง ถ้าเป็นเช่นนี้ จุดประสงค์หลักที่หนานอี้จิ้นส่งแม่นมจินผู้นั้นมาในวันนี้ ก็ไม่ใช่เพราะกลัวพวกเราจะร่วมมือกันหานหลัน แต่เพราะกังวลว่าหนานหลันยังเยาว์วัยชอบใช้อารมณ์ อาจจะทำให้แผ่นดินหนานซิ่นต้องสูญเสียเพียงเพราะต้องการแย่งอำนาจกับเขา มีหน้าหนานหลันถึงได้ใจร้อนอยากจะดึงหนานอี้จิ้นลงจากตำแหน่งผู้สำเร็จราชการนัก ไม่น่าแปลกใจที่หนานหลันเห็นหนานอี้จิ้นเป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุด หนานอี้จิ้นผู้นี้เป็นบุคคลที่ไม่อาจดูเบาได้เลยจริงๆ นี่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่สุดที่ฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ทรงวางพระทัยมอบงานราชกิจให้หนานอี้จิ้นดูแล เมื่อเทียบกับความเอาแต่ใจเป็นเด็กๆของหนานหลันแล้ว หนานอี้จิ้นกลับมีเล่ห์เหลี่ยมลึกล้ำ อีกทั้งยังมีหัวใจที่รักหนานซินอย่างไม่หาผู้ใดเปรียบได้ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขาไม่มีทางลงมืออย่างบุ่มบาม ขาดการไตร่ตรองเด็ดขาด และไม่ยอมให้ผู้ใดทำลายผืนแผ่นดินที่ได้รับสืบทอดมาจากพระบิดาของเขาเช่นกัน บอกได้เพียงว่าฮ่องเต้เฟิ่งจิงตี้ผู้นี้ ถึงแม้จะดูอ่อนแอจนต้านลมไม่อยู่ แต่กลับเป็นคนที่ฉลาดอย่างยิ่งยวดผู้หนึ่ง สายลมยามราตรีพัดเอื่อยโชยเข้ามาในห้อง ความร้อนอบอ้าวทางห้องค่อยๆจางหายไป ทำให้ฉู่เฟยหยางในตอนนี้ผ่อนคลายทั้งกายและใจ ถึงแม้ยังคงสนทนาถึงสถานการณ์วุ่นวายกับอินเชียนเมิ่งอยู่ แต่ความหย่อนใจในน้ำเสียงกลับปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน อินเชียนเมิ่งก็รับรู้ได้ถึงความผ่อนคลายของฉู่เฟยหยาง จึงแย้มยิ้มพลางปิดผ้าเช็ดหน้าเปียกให้เขาเช็ดทำความสะอาดใบหน้า หลังจากนั้นทั้งสองก็นั่งรับลมเย็นพิชชมดวงจันทร์ที่อยู่ริมหน้าต่าง
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ